ผมเป็นคนที่ผิวหน้ามันมากนะครับ แล้วก็นอนดึกมากๆด้วย แล้วก็ประกอบกับมลภาวะที่เป็นพิษขนาดนี้นะครับทำให้หน้าเราเนี่ยแก่เร็วโทรมเร็ว
ส่วนตัวเป็นคนผิวหน้าที่แห้งมากๆเลยค่ะ แห้งชนิดที่ว่าเป็นขุยลอกยิ่งหน้าหนาวนะคะ หรือว่าไปที่อากาศเย็นๆ ปัญหาผิวนี้จะชัดเจนมากๆเลยค่ะ มีรูขุมขนที่กว้าง มีสิวที่เกิดขึ้นซ้ำซากนะคะ บริเวณแก้มทั้งสองข้างแล้วก็ข้างจมูกด้วยค่ะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยค่ะ
ปัญหาผิวของคุณแม่หลังคลอดเยอะค่ะ ฝ้ากระริ้วรอยจุดด่างดำ วันนี้แต่งหน้านิดหน่อยบางๆค่ะ เราจะมาแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ที่เราจะใช้ล้างหน้ากันค่ะ
THE-CLEANSER Detoxifying Balancing Gel จาก yskin นะครับ เป็นเจลล้างหน้าที่ช่วยดีท็อกมลพิษออกจากผิวหน้าเราเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยทำให้หน้าเราเนี่ยสดใสนะครับ แล้วก็หน้าใสขึ้นด้วย
ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์กับปัญหาผิวที่เป็นอยู่มากๆเลยค่ะ หลังจากที่ใช้แล้วเห็นผลนะคะ มั่นใจมากๆเลยนะคะ ว่าเหมาะกับผิวแบบเรามาก ด้วยการรับรองจากสถาบันทดลองจากญี่ปุ่นนะคะ ว่าอ่อนโยนเป็นพิเศษเหมาะกับผิวอ่อนแอแพ้ง่าย โดยเฉพาะที่สำคัญที่ว้าวมากๆเลยนะคะ คือ yskin THE-CLEANSER ตัวนี้นะคะ เขาแก้ไขปัญหาจากต้นเหตุพร้อมดูแลและรักษาเกราะป้องกันของผิวเรานะคะ
บางเบาไม่แสบตานะคะ สดใสไปเลย ลดรอยสิว
ปลอดภัยใช้แล้วเห็นผลจริง ใช้แล้วผิวหน้านะคะ เนียนใสแข็งแรงเหมือนกับผิวเด็กแบบนี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
หน้าใสขึ้นด้วย ไปลองกันได้นะครับ